วิทยาศาสตร์ถ้าขาด ศาสนา เหมือนคน เป็นง่อย เหมือนคนขาเสียขาเป๋ แต่ว่ามีอาวุธร้ายอยู่ในมือพร้อมที่จะถล่มทลายประหัตประหารใครก็ได้ ศาสนาถ้าไม่มีเหตุมีผลหาคำตอบในสิ่งที่ตนเคารพนับถือเชิดชูบูชาอยู่นั้น มันก็เหมือนคนตาบอด แต่มีกำลังวังชามาก ฟังให้ดีว่าบางศาสนาไม่มีเหตุไม่มีผลยอมให้ ปลุกเร้าความเชื่ออย่างเดียว เชื่อแล้วก็สุดๆเชื่อสุดๆสอนให้ไปฆ่ากันที่นี่ ยกให้พระเจ้าเลยเป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ศาสนาเหล่านี้เอาศรัทธานำหน้า ถ้าเชื่อแล้วก็สามารถจะเคลื่อนขุนเขาได้เชื่อจนตาย ศาสนาเหล่านี้จะไม่มีวิธีทางที่จะ มาพัฒนาจิต เรียกว่าจิตตภาวนา เดี๋ยวคอยดูให้ดีถ้าเราไม่มาทำจิตตภาวนาอย่างนี้ จะถูกลัทธิจิตวิทยานี่เข้ามาครอบงำสังคมไทยอีกหน่อยจะแตกกันเป็นเสี่ยงๆ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านทำนายไว้เลยท่านบอกว่าในอนาคตการเนี่ยคนทั้งหลายจะเมา จะตกอยู่ในอำนาจของวัตถุ กิเลสตัณหาจะอยากได้แต่เงินแต่ทอง